ฉันนั้นได้ซ่อนอะไรไว้ สุดท้ายมันก็มากจนรินละไหล ใช้น้ำตาหมดสายระบายออกมา อย่างเงียบงัน รู้ว่าทุกภาพที่เธอเห็น ก็ฉันห้ามไม่ได้ถ้าเธอจะคิดว่าน้ำตาที่เสียคือใจสลายที่ทิ้งกัน หลายในเรื่องบางทีก็ไม่จริงเชื่อตาไม่ได้ตามที่เห็น เรื่องที่คิดไม่ใช่ที่มันเป็นอย่างเธอกำลังเข้าใจ น้ำตาหยดไหนที่แปลว่าเหงา แปลว่าฉันต้องการบางคน น้ำตาหยดนี้ไม่ได้ร่วงหล่น ที่เธอไป น้ำตาหยดไหนที่แปลอย่างนั้น ผิดแล้วไม่จริงเพราะฉันยินดีทุกอย่างเธอได้พบทางที่ดีพร้อมก็พร้อมดีใจให้เธอ ที่ฉันต้องพูดสิ่งที่คิด ก็เพราะว่าชีวิตถูกแปลผิดไว้ฉันไม่เคยจะหวังให้เธอเปลี่ยนใจ ไม่ทิ้งกัน เธอยังเป็นคนที่ฉันรัก และรักจนไม่กล้าจะคลองเก็บไว้ไม่ได้แปลว่าฉันนั้นใจสลายยังเข้าใจ หลายหลายเรื่องบางทีก็ไม่จริงเชื่อตาไม่ได้ตามที่เห็น เรื่องที่คิดไม่ใช่ที่มันเป็นอย่างเธอกำลังเข้าใจ น้ำตาหยดไหนที่แปลว่าเหงา แปลว่าฉันต้องการบางคน น้ำตาหยดนี้ไม่ได้ร่วงหล่น ที่เธอไปน้ำตาหยดไหนที่แปลอย่างนั้น ผิดแล้วไม่จริงเพราะฉันยินดีทุกอย่างเธอได้พบทางที่ดีพร้อมก็พร้อมดีใจให้เธอให้ความรู้สึกกลับมาที่ตรง เพื่อนกัน ถ้าเมื่อเป็นฉันเจอใครที่ฝันเธอคงยินดีไม่ต่าง การที่เธอมาลาไม่ใช่ว่าฉันจะหมดหนทา งคงไม่ต้องมาถามคำในน้ำตานั้นในวันนี้ต้องแปลยังไง ใช่ไหม น้ำตาหยดไหนที่แปลว่าเหงา แปลว่าฉันต้องการบางคน น้ำตาหยดนี้ไม่ได้ร่วงหล่น ที่เธอไป น้ำตาหยดไหนที่แปลอย่างนั้น ผิดแล้วไม่จริงเพราะฉันยินดีทุกอย่างเธอได้พบทางที่ดีพร้อมก็พร้อมดีใจให้เธอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับพี่นิกกี้สวัสดีพี่นิโคลมากนะฮะ
อ่านี่เมื่อกี้ก็เป็นเพลง
สวัสดีค่ะ
เพราะ
แรกนะซิงเกิลล่าสุดนะครับของพี่นิโค
เออ
ค่ะ
นะครับ
เพราะมากเลย
ค่ะ
ใช่แล้ว
อ่ะกับน้ำตาหยดไหนหยดนั่น
ค่ะ
หยดนะ
หยดนู่นว้าย
พอแล้วนะ
หยดไหนครับ
ให้พี่นิโคพูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยครับเป็น
ค่ะ
ครับความ
ยังไงครับ
ก็
เป็นไปเป็นมาเป็นยังไง
ครับ
ก็คือเอ่อน้ำตาเนี่ยเป็นความรู้สึกของผู้หญิงอะนะคะ ที่ว่าเคยไหมคะอยู่ดีๆอยากร้องไห้
เคย
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเรา
ครับ โดนเหยียบเท้าตอนนั้นผมอยากอยากร้องว่าเจ็บมากเลย
<laughs> ใช่ไหมน้ำตามันออกมาเนี่ยมันมีหลายเหตุผล อาจจะอกหักร้องไห้หรือดีใจอะไรก็ได้นะคะ
อ่า อ่าฮะครับผม
ก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าเราก็ถามว่าที่ที่ที่ถามว่าน้ำตาหยดที่เราร้องไห้เนี่ยเรารู้สึกเศร้า เพราะเธอไปจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่
อืม
น้ำตาหยดไหนเหรอที่เธอเห็น
อ๋อ แล้วเพลงนี้มันมันเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวเลยป่ะครับ
ว่าฉันเศร้า
อ่าฮะ
ผู้ชายก็ได้ค่ะนะคะ
อ๋อ
อ่าฮะ
น้ำตาหยดไหนครับพี่เป๊กครับ
ผู้ชายหน้าตาดีๆ
นี่ทำไมแล้วฝั่งนี้ไม่ดีบ้างเหรอครับเนี่ย
อันนี้ก็ดี
เออ
ฝั่งนี้เอาน่ารักก็พอไม่เป็นไรได้รับคำชมจาก
ดี อันนี้น่ารัก
อ่ะ
อันนี้หล่อ
ครับผมอุ้ยขอบคุณครับ
โอเคครับผม แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว
เราเราก็คิดไปเองกันบ้างนะครับอ่ะ
นะไม่งั้นสั้นๆง่ายๆดีกว่าใ
ค่ะ
ครับผม
ห้พี่นิกกี้นะฮะได้ฝากผลงานครับ
ครับ
สำหรับอัลบั้มใหม่เออซิงเกิลใหม่ล่าสุดดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ น้ำตาหยดไหนก็มีให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ ที่ดอกจันสี่เก้าหกเก้ารหัสห้าสี่นะคะ ก็เอ่อ เอ็ม วี ก็ถ่ายแล้วก็คงได้เห็นกันที่ Bang Channel ค่ะก็ขอบคุณ
อ่า
นี่
มากๆค่ะ
ดอกจันสี่เก้าหกเก้านะครับรหัสห้าสี่นะครับ
ครับผม
ค่ะ